ลำนี้ก็เป็นอีกลำที่ได้มาจากเศษไม้ครับ หางก็ ทำให้มันต่างจากพวกเฉยๆไม่มีอะไรครับ เพราะแนวตรงๆก็ได้แต่ว่า ทำให้โลกจำเฉยๆ ไม่มีอะไรครับ ก็ติดกาวแล้วก็ ประมาณนี้ครับ แต่สิ่งที่เราขาดอยู่ตอนนี้คือใบพัด ใบพัดถ้าเราเอาสำเร็จรูปมาก็จะหนัก แล้วก็มุมก็จะลำบากนิดนึง แต่ว่า เราก็ สามารถประดิษฐ์เองได้ครับ อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็มีกาวยี่ห้อพอ แล้วก็มีกระป๋องแล้วก็แบบกระป๋องก็ตัดเป็นกลีบมา สองกลีบ นะครับ มาร์กระหว่างกลางนิดนึงจะได้ติดแนวเห็นไหมครับ แนว กลาง เราจะได้ เราจะได้ ติดแกน ได้ตรง ต่อมาก็ ไม้เสียบลูกชิ้น ก็จะเห็น บากร่อง ระยะเท่าไหร่ อันนี้ก็ประมาณหนึ่งนิ้ว อันนี้ก็ สี่หนึ่งกับสี่นิ้ว บากเป็นร่องๆ แล้วก็ ก้าน อมยิ้ม เมื่อก่อนนี่ต้อง ไปซื้อ ซื้อเป็นกล่องใหญ่เลย <laughs> มาทุบทิ้ง อันนี้ก็ อันนี้ก็ของเก่าที่มันเหลือ นะครับ แล้วก็ อาจจะจำเป็นนิดนึง ก็ต้องใช้ โอ้ ก็ต้องใช้สว่าน ดอกเล็กๆนะครับ สักตัวหนึ่ง ก็ ประมาณ ยาวเท่าไหร่ มันครึ่งนิ้ว เจาะประมาณสักสี่หนึ่งถึงสี่นิ้ว ก็ขอเก็บ แดดออก เก็บเก็บก่อน เก็บ อันนี้ อันนี้ปีกทำเสร็จแล้วนะครับ ปีกเขา ปีกก็ทรงมาตรฐาน นะครับ สอง สาม สี่ ห้า หก สิบแปด นิ้ว กว้างสาม สี่หนึ่งสี่นิ้ว นะครับ คาดว่าน่าจะใช้ยางประมาณหนึ่งส่วนสิบหกนิ้ว เพราะลำตัวน่าจะหนักประมาณสักหกเจ็ดกรัม หกกรัมได้ ครับ เรามาทำกันเลย แรกก็ กลีบใบมา ก็จะได้ทำได้แต่ละลำละลำก็ <laughs> ใช้เวลาอยู่ครับ ไม่ก็บินขึ้นไปหลังคาก็แป๊บเดียว เวลาทากาวก็ ไม่ต้องทาเยอะครับ ทา ข้อดีของกาวพวกนี้เขาเขา เขาจะไม่กรอบเวลาเขาแห้ง มันไม่เหมือนกาวกาวตาช้าง ครับมันจะกรอบใช่ใช่เป็นจะกรอบแล้วก็ติดแล้วมันติดเลย แต่กาวนี้มันเวลาเราติด แกนใบใช่ไหมครับมันสามารถขยับได้นิดนึงนะครับ แล้วก็วางให้เขา แห้งนิดนึงนะครับ สองอัน ถ้าเราเอา ไม้ไผ่เมื่อกี้ไปไหนอ่ะอ๋อ ถ้าเราเอาแกไอ้ไม้สีลูกชิ้นแบบตรงๆนะครับเราตัดดีๆนะครับเวลาติดมันก็ตรง เวลาเข้าท่อมันก็ตรง เนื่องจากว่าไม้เสียบลูกชิ้นบางตัวก็ใหญ่กว่า กว่าก้านอมยิ้มที่รูข้างในใช่ไหมครับบางครั้งเรามาเหลา มาเหลาก็ไม่ตรงอะไรแบบนี้ครับเวลาทำใบพัดก็สะบัด เกี่ยวเนื่องกัน ก็ ติดกาวไป ก็ รอให้แห้ง ครับ ในระหว่างนี้ เราก็จะดัด ดัดลวด หรือว่า Buffalo Shark ก็คือแกนลวดใบพัดที่เกี่ยวยางนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ท่อตรง ใส่แกนใบพัดไอ้ใส่ ไอ้ ลวด เกี่ยวยางนะครับบางท่านก็ใช้ ท่อที่เป็นท่ออลูมิเนียม นะครับ แต่ว่ามัน ถ้าเราหาไม่ได้ เราก็ใช้ได้หลากหลายมากครับท่อของ โซเน็กท่ออะไรพวกนั้นก็ได้ แล้วก็ใช้กั้น กั้นทิชชู่เล็กๆตารถโรงพยาบาล ก็ อันนี้ก็มาจากท่อก้านคัตตันบัตร ครับ ลวด ลวดนี้แนะนำให้ใช้ลวดสปริง หมายความว่าเวลาเราเล่นเนี่ยเราบินไปมันชน ถ้าลวดที่เป็นแบบ ลวดที่เป็นเข็มหมุดที่เป็นที่เจาะเจาะกาวตาช้างก็ได้ ก็แข็งขึ้นมานิดนึงหรือไม่ก็ลวดร้อยมาลัยก็พอได้อยู่ นะครับแต่ถ้าเป็นเข็มหมุดเลยเล็กๆที่เป็นหัวแดงหัวดำๆเหลืองๆอ่ะ ที่ เวลาจับจีบผ้ามันไม่ไม่แนะนำมัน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 เกินไป มันไม่แข็ง นะครับ เวลาดัด ทำไปก็ต้องตาก็แอบมองมองใบพัดนะครับว่ากาวแห้งหรือยัง ครับ เราก็ ดัดครับ เห็นไหมครับ ก็ดัดเป็นสามเหลี่ยม เดี๋ยวทำให้เสร็จนะครับ เดี๋ยวรีบติด ใบพัดกันเดี๋ยวกาวแห้ง ประมาณนี้ครับ หมุน โอเคเสร็จแล้ว ใส่ก็ประมาณนี้ อืม เราไปทำติด นั่นกันต่อ หลังจากแห้งแล้วจะสังเกตตรง กาวนะครับมันจะ แห้งแห้ง แล้วก็มา ปากร่องตรงนี้นะครับ ติดกลางซะ อย่าให้ใบพัดเป็นอุปสรรคในการทำเครื่องบินว่าไม่มีไม่มีใบพัด สำเร็จแล้วก็ทำไม่ได้ อย่าให้มีปัญหาเพราะว่า ถ้าเราทำใบพัดเองได้มันก็เหมือนเสือติดปีกครับ อยากทำ ตอนไหนก็ได้อยากทำแบบไหนก็ได้กลีบใบพัดเราก็แล้วดีไซน์เอง ดูนะครับว่ามันมันตรงแนวไหม ถ้าเราติดไม่ตรงตรงนี้ เวลาหมุนมันจะสะบัดนะครับ แล้วก็ดัดให้มันตรงๆถ้ากาวตาช้างนะถ้าติดแล้วติดเลยนะ แต่เนี่ยเรายังสามารถดัดมันได้อยู่ เราก็เล็งๆให้ตรงกับที่เรา ทำไกด์ไกด์ไลน์ไว้นะครับ ที่เรากรีดเล็กๆเป็นแนวไว้ ก็จะแข็งมากเลย นะครับ ใบพัดก็เอียงตอนที่เราทำกระป๋องแบบแล้วก็เอียง สิบห้าถึงสิบแปด องศา นะครับแล้วแต่รูปแบบ ที่เราดีไซน์ อีกข้างหนึ่งก็ ติดซะ เล็งดูหน่อยครับ โอเค ก็ทิ้งไว้ตากแดดทิ้งไว้สัก ถ้าต้องการเร็วก็ ตากแดด เราก็ได้ละ สองใบ อันนี้ก็การอมยิ้ม อะไรจะง่ายปานนั้น ลองทำดูครับ ถ้าแนะนำก็ ที่เราหลังจากเราตัดแล้วก็เอาปลายคัตเตอร์มาควานควานนิดนึงนะครับ ลบเหลี่ยมมัน อันนี้ก็ ลบเหลี่ยมนิดนึงเวลาเอาเข้าไปจะได้เข้าง่ายๆ พอเราเอาเข้าไปตรงๆนะครับ มันจะเป็นแนวเดียวกันเลย มันจะเป็นแนวเดียวกันเลย คราวนี้ แล้วเราจะวัดมุม มันจะมีเครื่องวัดมุม นะครับ ถ้าเราทำเองก็ได้หรือไป อุดหนุนอาจารย์นพดลท่านในเว็บก็จะมีขาย แต่ว่า ด้วยประสบการณ์ของเรา เดี๋ยวเอาหางนี้ออกก่อน ถอดแยก แยกชิ้นส่วนแล้วว่าพื้นที่เก็บหน่อย ต้อง ต้องถอด ต้องใส่เลื่อมนะครับ เลื่อม เพราะถ้าเราไม่ใส่เลื่อมตรงนี้รอยรอยสัมผัสมันจะไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ ต้องลดแรงเสียดทาน ครับ แล้วก็ เจาะรูแล้วก็ใส่เข้าไป อ่ามาดูกันว่าเราจะทำยังไง ถ้าเรา ให้ลองดูใบพัดพัดลม ใบพัดพัดลมเนี่ย ลมมันหันมาหาเราใช่ไหมลมมันเป่ามาหาเราเราเย็นใช่ไหมครับ แต่ว่าเครื่องบินเนี่ย ฝั่งที่ลมมาหาเรามันจะอยู่ มันจะอยู่ข้างหลังหลังใบพัดก็จะเอาลมมาหาปีก เราก็กลับด้านเหมือนกันเราก็ไปมองที่ใบพัดพัดลม นะครับ แล้วก็มองด้านหน้ามันไปดูที่ข้างหลังมันมันเปิดใบยังไงแล้วก็จะเห็นใบแล้วก็เปิดเหมือนเขาอะครับเหมือนพัดลม เราก็แวบของกูดัดอย่างเงี้ย ครับผมก็มองฝั่งถ้าเกิดเรามองอย่างนี้นะ ครับก็เห็นหน้ามุม เห็นไหมครับ ผมก็ดัดเหมือนกีบพัดลมอะถ้าไม่มีใคร สังเกตก็จะไม่ไม่ไม่รู้ว่ามันต้องดัดมุมไหน เราก็จับด้านซ้ายครับหันหาตัวเอง เราก็ดัดเข้ามา ให้มันกินลมนิดนึง เพราะมันต้องหมุน เวลาหมุนพัดใบพัดใช่ไหมครับเราหมุนตามเข็มนาฬิกาใช่ไหมครับ เวลามันกลับมามันทวนเข็มนาฬิกาเพราะเกิดจากการคลายตัวของยางใช่ไหม มันจะกวักเอา มวลของอากาศ เข้าไปด้านหลังเพื่อให้เกิดแรงฉุด ครับ มุม เราไปดูว่ามุมองศาที่เราใช้ก็ประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ องศา นะครับ ถ้ามันน้อย ถ้ามันมันมุมน้อย ในยางตัวเดียวกัน เส้นเดียวกันมันก็จะหมุนเร็วกว่าปกติ เพราะว่าอากาศที่มันได้ มันจะได้น้อยใช่ไหมครับ พื้นที่หน้าตัดมันน้อย นะครับ มันไม่มีแรงต้านเยอะ มันก็จะกวักไปเร็ว ดังนั้นมันจะหมุน หมุนเร็วมาก ยางก็หมดเร็ว ถ้าเรา แรงฉุดก็จะได้ไม่มากนักนะครับ ถ้าเรา เปิดมุมปะทะ เปิดมุมนี้ไม่ใช่มุมปะทะ เปิดมุมของกลีบใบพัดมาก มันจะได้มวลอากาศมาก ในยางตัวเดียวกันที่หมุนเท่าๆกัน แต่ครั้งแรกปล่อยมันก็จะ ดึงเอามวลอากาศจากข้างหน้าไปข้างหลัง เยอะ นะครับ มันก็จะเกิดแรงฉุดมาก นะครับ ดังนั้นเราต้องดูว่า เราจะเปิดมากเปิดน้อย ซึ่งมันพอหมุนช้า พอเราเปิดมาก มันหมุนช้าใช่ไหมครับ หมุนช้าระยะเวลาในการบินก็มากขึ้น เมื่อเทียบกับมุมน้อย แต่เราต้องดูด้วยนะว่าน้ำหนักเครื่องบินเท่าไหร่ ยางเท่าไหร่ มัน มันเป็นสิ่งที่มันเกี่ยวโยงกัน ไม่ใช่ว่า ทำอันนี้แล้วมันจะบินนาน <laughs> ไม่ใช่ มัน มัน เรื่องมันมีเยอะพอสมควร นะครับ เพราะว่ายางมันไม่เหมือนมอเตอร์ ยางมันมีแรงครั้งครั้งแรกมันจะแรง แล้วมันจะอ่อนไปเรื่อยๆ เราต้องจัดสรรว่า เราจะ บริหารจัดการ มุมใบพัดยังไง นะครับ กับแรงยางที่มันเหลืออยู่ที่มันคลายตัว นะครับ ให้ให้เครื่องบินมันมีแรงฉุดแล้วก็แรงฉุดชนะแรงต้าน แล้วให้เกิดแรงยกแรงยกชนะน้ำหนัก มันก็บินของมันไป ก็ประมาณนี้ อย่างผมก็ดูคราวนี้เราก็เวลาตั้งใบพัดแล้วก็ดูปลาย ปลายใบมันนะครับมันมันเป็นมันตำแหน่งเดียวกันไหม ครับ อ่า แล้วก็สามารถบิดได้มองมองเล็งเล็งดูครับ ถ้าเราใช้เครื่องวัดมุมนะครับ เราก็จะเป๊ะเลย ก็ถอดออกมานะครับใส่เครื่องวัดมุม ถ้าเราไม่มีก็หมุนอย่างนี้ครับ หมุนใช้ตาดู นะครับ ประสบการณ์ ดูนิดหนึ่งอ๋อ นี่มันใบไม่เท่ากัน ปลายใบเท่ากันเรียงเท่ากันแล้ว ตำแหน่งเดียวกัน เสร็จโจรเลยครับ <laughs> ได้แล้ว แล้วก็ ผลักเข้าไปนะครับ ให้มันเท่ากัน เพราะถ้าเกิดเราเจาะเท่ากัน ไม้ตัดเท่ากัน ใบเท่ากันเนี่ย เอาเข้าไปผลักเข้าไปต้องเท่ากันนะครับ ต้องถึงแกนกลาง นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ลองวัดดูสิว่าเรามีพลาดอะไรไหมว่าระยะ เท่ากันไหม นะครับ ห่างกันเศษหนึ่งต่อสิบหกนะครับ อันนี้ยังไม่เข้า อันนี้ยาวกว่าสิบหกเพราะว่ามันยังไม่ไม่สุด แล้วก็ปักเข้าไป นี่ เรียบร้อย ได้แล้ว โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ให้เห็นนะว่า ทำบินไม่ได้ทำอะไรยากเลย เบียร์เราไม่กิน น้ำอัดลมไม่กินเราก็ไป เล็งๆของคนที่กิน เห็นก็วางก็ขอมา อะไรประมาณนี้ ที่ไปซื้อก็มีแค่ลวดสปริงแล้วก็ ยาง ถ้าเรามีไม่มียางแล้วก็ใช้ยางวง แต่ว่าผมผมผม ผม ใช้ใช้ยางนี้มากกว่า ยางเครื่องบินของยานนพดลก็ซื้อจากยานนพดลจะบินได้นานนะครับ ถ้ายางนั้นก็ก็บินได้ครับ แต่ว่า เราก็จะประมาณนี้ โอเคครับ เดี๋ยวเราทำเสร็จลำนี้ก็มาดูคลิปต่อไป ครับผม